ครับก็สำหรับวันนี้ก็มาพบกับครูเค้กอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ สำหรับวันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้เรื่อง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหา ถ้าอยากรู้ว่าเราจะใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาได้อย่างไร ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหา เราต้องรู้ก่อนว่าการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาคืออะไร การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหานั่นก็คือ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลที่สามารถอธิบายได้ โดยเหตุผลที่ใช้นั้นเป็นเหตุผลที่ได้จากกฎเกณฑ์ ข้อตกลง หรือประสบการณ์มาเป็นเงื่อนไขในการแก้ไขปัญหา ซึ่งการแก้ไขปัญหานั้น ผู้แก้ปัญหาจะคาดหวังว่าให้ได้ผลลัพธ์ตรงตามที่เหตุผลที่อธิบายได้ ตัวอย่างการคิดแบบมีตรรกะ เป็นบทสนทนาระหว่างน้องแมวและพี่หมี น้องแมวถามพี่หมีว่า อากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ พี่หมีตอบว่า วันนี้ฝนน่าจะตกหนัก น้องแมวถามอีกว่า แล้วพี่หมีรู้ได้ยังไง พี่หมีจึงตอบว่า มีเมฆมาก ท้องฟ้ามืดครึ้ม นี่ก็คือการใช้เหตุผล แล้วการให้เหตุผลล่ะคืออะไร การให้เหตุผลก็คือ เป็นการคิดและการอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงาน สำหรับการแก้ปัญหานั้น เราอาจเสนอวิธีการแก้ปัญหาโดยการถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นแผนภาพ หรือข้อความ ซึ่งแสดงวิธีการแก้ปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้นทำให้มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจน โดยแต่ละขั้นจะต้องพิจารณาเงื่อนไขหรือเหตุผลประกอบด้วย ครูก็มีสถานการณ์ตัวอย่างให้นักเรียนได้ลองฝึกคิดกันดูนะครับ สถานการณ์มีอยู่ว่า ร้านนมแห่งหนึ่ง มีโปรโมชั่นพิเศษ นักเรียนสามารถนำขวดนมเปล่าสามขวด มาแลกนมขวดใหม่ไปดื่มได้หนึ่งขวดทันที ถ้านักเรียนมีเงินจำนวนจำกัด สามารถซื้อนมได้เพียงเก้าขวดเท่านั้น ถามว่านักเรียนจะได้ดื่มนมทั้งหมดกี่ขวด รวมที่นำไปแลกฟรีด้วย นักเรียนสามารถกดหยุดคลิป แล้วลองคิดดูก่อนได้เลยครับ
A few minutes later.
เงื่อนไขและแนวทางแก้ปัญหา ถ้าพิจารณาจากโจทย์เราจะพบเงื่อนไขแรกก็คือ นักเรียนมีเงินจำนวนจำกัด สามารถซื้อนมได้เพียง เก้า ขวดเท่านั้น ต่อมาเราจะพบเงื่อนไขที่สองก็คือ ขวดนมเปล่า สาม ขวด สามารถนำมาแลกนมขวดใหม่ได้อีก หนึ่ง ขวด ถ้าเราดื่มนมทั้งหมด เก้า ขวด เราก็จะสามารถนำขวดเปล่าทั้งทั้ง เก้า ขวดไปแลกนมขวดใหม่ได้อีก สาม ขวด เมื่อเราดื่มนมขวดใหม่ทั้งหมด สาม ขวดแล้ว เราสามารถนำขวดเปล่าทั้ง สาม ขวดไปแลกนมขวดใหม่เพิ่มอีก หนึ่ง ขวด สรุปได้ว่านักเรียนจะได้ดื่มนมทั้งหมด สิบสาม ขวด ครูมีอีกหนึ่งสถานการณ์ตัวอย่างที่ให้นักเรียนได้ลองฝึกคิดกันดูนะครับ สถานการณ์มีอยู่ว่า วันนี้มีพนักงานส่งของมาส่งของที่บ้านนักเรียน นักเรียนจึงถามว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้าง พนักงานจึงตอบว่าข้างในกล่องมีแถวแถวแรกมีลูกรักบี้กับม้า พนักงานบอกต่อว่าถูกหนึ่งอย่าง แถวที่สองมีตุ๊กตากับรูปหุ่นยนต์ พนักงานบอกว่าผิดสองอย่าง แถวที่สามบอกว่าม้ากับรูปหุ่นยนต์ พนักงานบอกว่าถูกหนึ่งอย่าง แถวที่สี่มีลูกรักบี้กับเฮลิคอปเตอร์ พนักงานบอกว่าถูกหนึ่งอย่าง แถวที่ห้ามีเป็ดน้อยกับตุ๊กตาผู้หญิง พนักงานบอกว่าถูกหนึ่งอย่าง ถ้านักเรียนลองพิจารณาจากโจทย์และสิ่งที่พนักงานบอก นักนักเรียนจะทราบไหมว่าเงื่อนไขอยู่ตรงไหน ถูกต้องแล้วครับ ก็คือสิ่งที่พนักงานบอกถูกหนึ่งอย่าง ผิดสองอย่าง ถูกหนึ่งอย่าง นั่นแหละครับ ก็คือเงื่อนไขของโจทย์นี้ นักเรียนลองพิจารณาในแต่ละแถวดูนะครับว่าเงื่อนไขถูกหรือไม่ ลองดูแถวแรกก่อนนะครับ แถวแรกบอกว่าถูกหนึ่งอย่าง นักเรียนจะทราบไหมว่าลูกรักบี้กับม้า อันไหนถูก อันไหนผิด ถ้ายังไม่ทราบให้นักเรียนลองไปพิจารณาแถวถัดไปเลยนะครับ แถวที่สองมีตุ๊กตาผู้หญิงกับรูปหุ่นยนต์ พนักงานบอกว่าผิดสองอย่าง แถวนี้ก็จะพิจารณาได้เลยนะครับว่าทั้งสองอย่างนี้ผิด อ่ะ ลองไปดูแถวถัดไป พนักงานบอกว่าถูกหนึ่งอย่าง ข้อนี้จะพพิจารณาได้เลยไหมครับ ถูกต้องแล้วครับ คือม้าถูกหุ่นยนต์ผิด เนื่องจาก ข้อที่สองนะครับ ที่ว่ารูปหุ่นยนต์ผิด แถวที่สี่ถูกหนึ่งอย่าง ข้อนี้ก็ยังพิจารณาไม่ได้ ให้ลองข้ามไปแถวที่ห้าแล้วลองพิจารณา แถวที่ห้า พนักงานบอกว่าถูกหนึ่งอย่าง ใช่แล้วครับ เป็ด ถูกต้อง ตุ๊กตาผู้หญิงผิด เพราะว่าอ้างอิงจาก แถวที่สอง เมื่อเรา พิจารณาครบทั้งห้าแถวแล้วให้ลองกลับไป ดูแต่ละแถวว่าตรงตามเงื่อนไขหรือไม่ ถ้ายังไม่ตรงก็ ให้ลองพิจารณาอีกรอบ แถวแรก ลูกรักบี้กับม้า นักเรียนพอจะทราบหรือไม่ว่า อันไหนถูก อันไหนผิด ถูกต้องแล้วครับ ม้าถูกนั่นเอง เพราะว่า อ้างอิงมาจากแถวที่สาม แถวที่สามบอกว่า ม้าถูกต้องและตรงตามเงื่อนไข เพราะฉะนั้น แถวที่หนึ่ง ถูกหนึ่งอย่าง เมื่อม้าถูกต้องแล้ว สิ่งที่ผิดก็คือ ลูกรักบี้นั่นเอง เมื่อเมื่อพิจารณาเสร็จแล้วก็ลองไปดูแถวที่สี่ แถวที่สี่บอกว่า ถูกหนึ่งอย่าง อะไรถูกระหว่างลูกรักบี้กับเฮลิเฮลิคอปเตอร์ครับ เฮลิคอปเตอร์นั่นเอง ลูกรักบี้ผิดเพราะว่า เราไปพิจารณาอ้างอิงจากแถวที่หนึ่ง เมื่อเรา พิจารณา ครบทั้งหมดทุกแถวแล้วให้ลองตรวจสอบว่า แต่ละแถวนั้น ตรงตามเงื่อนไขหรือไม่ ถ้าเราตรวจสอบครบแล้ว ก็สรุปได้ว่า ข้างในกล่องมี ม้า เฮลิคอปเตอร์ และเป็ดน้อยนั่นเองครับ
ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิด การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการ แก้ปัญหา สำหรับใครที่รู้คำตอบแล้วให้นักเรียนสามารถ คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลย เดี๋ยวครูจะกลับมาเฉลยในคลิปหน้า ครูอยากทราบว่า คำตอบของ นักเรียนกับครูจะเหมือนกันหรือไม่ หรือว่าจะแตกต่างกันยังไงสำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม